ครับพี่ๆครับนี่คือรายการปั๊มน้ำราคาพิเศษนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นๆหมดเลยนะครับหมายถึงว่าเครื่องยนต์ยอดนิยมในไทยนะครับก็จะเป็นมิตซูบิชิแล้วก็ฮอนด้านะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปั๊มหิ้วนะ นิ้วเดียวเนี่ยนี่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  นิ้วเดียวแต่ได้คือเอ่อแต่ได้โครงที่ใหญ่นั่นหมายความว่าปริมาณน้ำมากกว่านะครับปริมาณน้ำดูจากสเปคโครงก่อนนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก อืมฝั่งนี้ไม่มีบอกด้วย นะครับเดี๋ยวนะ ปกติถ้าตัวเล็กมันจะประมาณหนึ่งร้อยสิบลิตร ต่อนาทีอันนี้ก็กะ อ่านี่ไงสเปค ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบอ่าอันนี้ได้หนึ่งร้อยสามสิบลิตรต่อนาทีนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์จะเริ่มเป็นเครื่องอเนกประสงค์ละ ปกติถ้าเป็นปั๊มกระติกเนี่ยมันจะเป็น ชนเครื่องตัดหญ้าเนาะแต่อันนี้ก็หิ้วได้นะครับนี่หิ้วได้ นะครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ละมันก็จะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็เสียงก็นุ่มขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับแล้วได้กำลังที่ดูดมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเล็กๆก็จะเป็นมิตซูฮอนด้า อันนี้ก็เป็นโรบิน นะครับนี่ก็ โคชินโรบินนั่นแหละครับ มิตซูนะนี่ก็มิตซูรุ่นใหม่ ก็เตรียมไว้กะว่าเดี๋ยวเอาไว้ ขายราคาพิเศษนะครับติดหมดแล้ว พวกนี้ติดหมดแล้วพร้อมใช้ละนะครับ ก็ถ้าซื้อเลย ซื้อเลยเอาตัวเล็กนี่นะแถวหน้านี่นะ เอาตัวละ สี่พัน รวมส่ง นี่พิเศษให้เลยนะครับ สี่พัน รวมส่งเนี่ยโหคุ้มเลยอ่ะพี่เลือกเลยนะเอาเอาแค่แถวหน้านะแถวหน้าอย่างเดียวนะปั๊มหิ้ว เครื่องยนต์อเนกประสงค์มิตซูคือสีดำ ฮอนด้าคือสีแดงอ่า นะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้า แรงม้า นะครับ เป็นปั๊มนิ้วทั้งหมดนะครับ ปั๊มนิ้วทั้งหมด สวยทั้งหมดพร้อมใช้ทั้งหมดชนส่วนมากชนเป็นปั๊มมารูมา นี่ฮะเป็นปั๊มมารูมา ติดง่ายทุกตัวเครื่องเช็คให้หมดทุกตัวนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ สี่พัน รวมส่งเร็วๆเลยครับอารมณ์แบบรีบไปรีบมาเลย นะครับ นี่หมุนให้ดู ปึ๊บนี่เห็นไหมสวยๆนะอ่ะใครที่ชอบก็ จัดได้เลยนะครับเครื่องยนต์อเนกประสงค์เดินเบาๆ slow slow สูบน้ำได้ทั้งวันเลยนะพี่ๆมือสองจากญี่ปุ่นมีประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันและดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับเครื่องพร้อมใช้งานไม่มีสายนะครับราคานี้ไม่มีสาย ไปจัดหาได้เลยเยอะแยะมากมายครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ